ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้นะครับระหว่างที่รอเคาน์เตอร์เปิดนะครับเลย เดินมารับ Pocket Wi-Fi พล ได้ทำการจอง Pocket Wi-Fi เอาไว้ยี่ห้อ Wiho นะครับ ก็เป็นการใช้งานครั้งแรกก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ work หรือไม่ work ดีไม่ดียังไงบอกให้เพื่อนๆทราบแล้วกันนะครับจริงๆไปรับมาแล้วล่ะเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังจะเดิน ขึ้นไปข้างบน โอเคเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งเครื่องเนี่ยจะออกประมาณ ห้าทุ่ม ห้าสิบ แต่ว่าก็มานั่งรอก่อนเพราะว่า ลูกสาวเริ่มเมื่อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับขึ้นเครื่อง โอไฮโอโกไซมัส และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงสนามบินนาริตะ ประเทศญี่ปุ่นกันแล้วครับ สัมผัสแรกที่ได้มาถึง เนี่ยแหละ ญี่ปุ่น ถึงแล้วนะครับสถานีอุเอโนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง จากนี้นะครับเราจะไปฝากกระเป๋ากันก่อนที่โรงแรมโทกาเนย่าโฮเทล และนี่ก็คือหน้าโรงแรมโทกาเนย่าโฮเทล ที่เราจะพักกันในคืนนี้ครับ หลังจากที่ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อมายังสถานีชินจูกุ เพื่อที่จะไปจองตั๋วรถบัส เดินทางไปทะเลสาบคาวากุจิโกะในวันพรุ่งนี้เช้า เราใช้เวลาเดินเล่นอยู่ในย่านชินจูกุประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงนะครับ อะไรๆก็ดูจะแปลกตาไปซะหมดสำหรับเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่คาวากุจิโกะ station แล้วก็คืออยู่ข้างหลังคนนี้เองนะครับ ทุกคนเห็นไหม คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง คือต้องมาดูด้วยตัวเองอ่ะคือตอนแรกแบบ ก็คิดว่าเออเป็นภูเขาทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบ มันใหญ่มากๆ มันเหมือนแบบภาพวาดแล้ววันเนี้ย อากาศนะครับ แล้วก็ทั้งแดดอะไรเงี้ยเป็นใจมาก มาวันแรกก็ได้เห็นฟูจิเต็มตาเลย แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ สาม วัน สอง คืน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปโตโยต้า Rent a Car กันนะครับ มันจะไปทางนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องรถอีกทีนะครับ ว่าเป็นรถอะไรนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไง นะครับ ไปกันเลย เนี่ยเราเช่าตรง รถคล้ายๆนี้มั้ง ห้ามออกรถเด็ดขาดอันตรายมากนะครับ ดูช้าๆหน่อยรอป๊าป๊าด้วย มันอันตรายไม่ใช่อะไร โอ้ ตรงนี้ต้องเห็นฟูจิแน่เลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คนนี้จีวะหนูอยู่ที่ฟูจิแล้วค่ะนู่นค่ะ ฟูจิอยู่ตรงนั้น ตรงนู้นอันนี้มากไม้ภูเขาต้นไม้
แล้วตรงนี้อะไรคะ ต้นไม้สวยไหมมันเปลี่ยนสีแล้วมันมีหลายสีเลย
ภูเขา ต้นไม้ แล้วก็มีภูเขาอีกอันหนึ่ง
โอ้ยซ้ายก็ต้นไม้ขวาก็ฟูจินี่โตโยต้าเรนทะคาอยู่ตรงนู้นครับ โอ้มีคนถ่าย vlog ให้ด้วยโอ้อย่างนี้สบายเลย สบายป๊าป๊าเลยไป go เดินมานิดเดียวนะครับจาก สถานีคาวากุจิโกะนะครับ หันหลังให้ฟูจิเลี้ยวขวามานะครับก็จะถึง โตโยต้าเลยนะคะไม่ได้สปอนเซอร์อะไร <laughs> ก็คือมาเช่ารถที่โตโยต้าเพราะว่า ทำงานโตโยต้าอยู่ก็ต้องขับโตโยต้า โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปเช่ารถกัน ตอนนี้กำลังขับรถ เดินทางไปที่โคมายะ ความเร็วห้ามเกินหกสิบ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบ
โอ้ที่เป็นข้างหน้าเป็นโรงแรม ก็แบบเหมือนโรงแรมมันก็เห็นแบบมันโรงแรมพวกนี้ก็จะราคาสูง แต่ว่ามันจะอยู่หน้าทะเลสาบเลยแล้วก็เห็นวิวฟูจิด้วย ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในเว็บต่างๆแหละแต่ว่าไม่ได้จองตรงนี้ ขอหันมาทางซ้ายหน่อย ที่ไม่ได้ยินเสียงลูกสาวไม่ใช่อะไรนะ
หลับไปแล้ว
หลับค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม วิวฟูจิ ข้างหลังข้างหลังผมเป็นโรงแรมนะข้างหลังเป็นโรงแรม แรมอะไรไม่รู้ สุดยอดเลยว่ะ หน้าโรงแรมเป็นวิวฟูจิ อยากจะบอกว่าเป็นโรงแรมที่เออเป็นโรงแรมเรียวกังที่ราคาไม่สูงมาก ราคาไม่สูงมากแต่ว่า ได้วิวหลักล้าน นะครับ เปิดหน้าต่างมาก็เจอวิวฟูจิเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราทั้งสามคนก็เดินทางไปที่สวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ จริงๆแล้ว เราไม่ได้ plan ที่จะไปฟูจิคิวนะครับ แต่เห็นว่าเวลายังเหลือ แล้วลองเช็ค ค่าตั๋วเข้าสวนสนุก ตั๋วเนี่ยจะถูกลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเข้าไปตอนช่วงเย็นๆ เทนลูก เทน จอดแน่นๆนะคะ ได้เปล่า ตามใจลูกสาว <laughs> ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไหนคะลูก
อยู่ชิงช้าสวรรค์
ใครอยากเล่น
หนู
ที่อยากให้เล่นนี้เพราะว่าได้เห็นภูเขาไฟด้วย
เฮ้ยอยู่ฝั่งโน้น
ไหน
นู่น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 
อ้าวไป แม่ลูก นี่มันรถบัมป์หรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจ เข็นช่วยเข็นช่วยเข็น ช่วยเข็นช่วยเข็น
หมดแล้ว
ช่วยเข็นไปดิเลี้ยวหัว เออ ช่วยเข็นช่วย
มีแค่เดียว
ใส่
เตะทำอะไรครับ
ย่างหมูค่ะ ตอนนี้กำลังใส่มะเขืออยู่ ป้ากินมะเขือได้ไหมคะ
ไม่กิน
ป้ากินแต่เบียร์
ไม่กินนะครับ ที่เขามีอาหาร เย็นให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นชุด หมูอะหมู เป็นบาร์บีคิว แล้วก็มี ปลาทูน่านะ แล้วก็เอบิกุ้ง ก็จะเป็น เนี่ยครับชุดเทมปุระ ก็จะมีปลา มีกุ้ง ฟักทอง ซึ่งต้องให้ลูกกินกุ้ง ถูกไหมครับ ข้าว
ไม่เธอกินตะเกียบมั่วมากเลย
โอ้ขอโทษ sorry ครับ
เมก้า
เมาแล้ว
เมก้า
เมาแล้ว
เมก้า
เมาแล้ว เมื่อวานกินเอ่อพรีเมียมเบียร์พรีเมียมไหม วันนี้เป็นอาซาฮี สิบแปดบวกเนาะ โอ้ กินได้เหรอกินฟักทองได้นี่เก่งมากเลย
ถ้าหนูกินอันนี้ป๊าป๊าเพิ่มกระชับเป็นหกอันเลยเหรอ
กินจริงว่า หนูกล้ากินป้ากล้าให้อยู่แล้ว ป้าเห็นแล้วว่าหนูกินเอาไปเลยกาชาปองอีกลูกหนึ่งเป็นหกลูก